You are listening to AnythingTalk Podcast.
สวัสดีทุกท่านในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ AnythingTalk Podcast อี พี สอง ค่ะ พระแพงประพัชนันท์อังวราวัฒน์นะคะ ก็คนดีคนเดิมหรือเปล่าเอ่ยนะ วันนี้ค่ะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ซี บี ดี ซี คืออะไรนะคะ ทำไมหลายประเทศแล้วก็หลายคนเนี่ยพูดถึงนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินหรือได้ผ่านตากันมาแล้วบ้างนะคะ ตามโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ทางรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง โดยวันนี้ค่ะ แพงก็จะหยิบยกบทความบทความหนึ่งค่ะ ที่น้องๆในทีม Techtoro นะคะ ได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้เกี่ยวกับเรื่อง ซี บี ดี ซี นั่นก็คือน้องนนท์นะคะ ต้องให้เครดิตน้องในทีมนิดนึงนะคะ ซึ่งน้องนนท์เนี่ยได้เขียนเรื่อง ซี บี ดี ซี เอาไว้ค่ะ ซึ่ง ซี บี ดี ซี เนี่ยเป็นเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลในรูปแบบหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเปิดตัวให้เห็นกันมากขึ้นในอนาคตนะคะ ซี บี ดี ซี คืออะไรนะคะ ซี บี ดี ซี เนี่ยย่อมาจาก Central Bank Digital Currency เป็นสกุลเงินดิจิทัลของรัฐบาล ซึ่งผู้ออกคือธนาคารของแต่ละประเทศจริงๆนะคะ แล้วก็คือเงินตราที่เราเนี่ยใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากเงินที่จับต้องได้เป็นธนบัตรหรือเหรียญนะคะ ก็คือแบงก์หรือเหรียญที่เราใช้กันอยู่นี่แหละ เปลี่ยนไปเป็นเงินดิจิทัลค่ะ ซึ่ง ซี บี ดี ซี เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับ Stable Coin ของ Cryptocurrency นะคะ ที่มีการตรึงมูลค่าเอาไว้ให้เท่ากับสกุลเงินที่อ้างอิง ไม่มีความผันผวนของราคานั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง ซี บี ดี ซี นั้นนะคะ ก็รัฐบาลหลายๆประเทศเนี่ยได้ออกมากล่าวว่า ซี บี ดี ซี ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ โดยบล็อกเชนของ ซี บี ดี ซี นั้นจัดเป็น Centralized Blockchain ค่ะ เนื่องจากธนาคารกลางเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยี การจัดเก็บข้อมูลชุดนี้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับ Decentralized Blockchain อย่าง Bitcoin ที่ไม่มีใครควบคุมหรือกำกับดูแลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะในเรื่องของ ซี บี ดี ซี เนี่ยหลายๆประเทศก็ได้ออกมาเร่งการวิจัยและพัฒนานะคะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยซึ่งปัจจุบันค่ะ ก็ได้มีดิจิตอลหยวนได้ออกมานำร่องอย่างชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งค่ะ เป็นประเทศมหาอำนาจเหมือนกันอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่ยอมให้จีนแซงหน้าเหมือนกันนะคะ ก็ได้มีการศึกษาทำเรื่อง ซี บี ดี ซี นี้แล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดว่านะคะ การกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่ธนาคารกลางค่ะ จะทำได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นเมื่อ CBDC เกิดขึ้นนะคะ เพราะเป็นเงินดิจิทัลที่สามารถส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิทัล Wallet ของประชาชนได้ทันที แต่หน่วยงานภาครัฐค่ะ ก็ต้องมีการให้ความรู้ในด้านต่างๆ แก่ประชาชนอย่างครบถ้วนนะคะ ทั้งในด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ และการใช้งาน Wallet ค่ะ อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในโลกไซเบอร์เนี่ยไม่แพ้ในโลกเอ่อแห่งในโลกแห่งความจริงนะคะ ก็คือโลกออฟไลน์เนี่ย แน่นอนว่าขณะที่เราเดินอยู่ตามถนนเนี่ย เราอาจจะโดนล้วงกระเป๋าได้นะคะ เพราะฉะนั้นในโลกไซเบอร์เนี่ยก็มีคนที่ ต้องการที่จะมาธุรกรรมการเงินเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญมากนะคะ ในการป้องกันตัวที่จะเข้าสู่ในโลก CBDC นะคะ สำหรับประเทศไทยค่ะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะเริ่มทดสอบการใช้งานจริงนะคะของ CBDC สำหรับภาคประชาชน ในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในการรับแลกหรือชำระสินค้าและบริการในวงจำกัดนะคะ โดยเขาก็จะเริ่มใช้ ในธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนนะคะ จากนั้นค่อยขยายสู่การใช้งานภายนอก นอกจากนี้นะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังเปิดให้ภาคธุรกิจและนักพัฒนาเนี่ยได้มาเข้าร่วมพัฒนานวัตกรรมนี้อีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ จากทางธนาคารประเทศไทยค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็น CBDC เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น สอง รูปแบบนะคะ ก็คือ Wholesale CBDC สำหรับการทำธุรกรรมระหว่างสถาบันการเงินค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือ Retail CBDC สำหรับธุรกรรมรายย่อยของภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนค่ะ ซึ่งรูปแบบที่สองเนี่ยก็คือการนำ CBDC มาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าค่ะ CBDC เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวสำหรับทุกคนแล้วนะคะในตอนนี้ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยค่ะต้องใช้เงินกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่การมาของ CBDC เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบเป็นดิจิตอลค่ะ ที่จะนำไปสู่ยุคของสังคมที่ไร้เงินสดอย่างแท้จริงนะคะ ยังไงก็ต้องบอกไว้เลยค่ะว่าต้องเตรียมตัวรับมือในอนาคตนะคะ เพราะ ซี บี CBDC เนี่ยมาแน่นอนค่ะ ก็ดังนั้นค่ะอยากให้ทุกคนเริ่มศึกษาและทำความเข้าใจกับสกุลเงินดิจิตอลประเภทนี้ด้วยนะคะ ซึ่งง่ายๆเลยค่ะ สามารถเข้าไปนะคะ กดติดตาม Techtoro ไว้นะคะ เรามีทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube TikTok Podcast นะคะ Spotify นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ พวกเราทีมงาน Techtoro ด้วยค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจจริงๆนะคะ ทำตามคอนเซปต์จริงๆว่ามากกว่าสินทรัพย์คือความรู้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Anything Talk Podcast แล้วก็พระแพงนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนค่ะ ตั้งใจทำงานมีความสุขในทุกวินาทีในวันนี้เลยนะคะ ยังไงก็กดติดตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ